ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่
บ้านโนนสว่างบ้านโนนหวาง
บ้านโนนหวาง
บ้านโนน
โนนหวาง
โนนหวาง
โนนหวางครับโนนหวางที่
ตำบลจันดาน
ตำบลจันลานที่จะไปบ้านออกไปหาบ้านหาดบ้านน้องมะแซวบ้านเอออำเภอเหล่าเสือโก้กแต่ทีนี้เรามีข้อสงสัยว่าระยะทางมันจะผิดเพี้ยนไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรามีท่านผอ เอฟ ไอ โอ ตำบลพลเมืองกับท่านผอ เอฟ ไอ โอ ตำบลหนองบกเหล่าเสือโก้นะครับมาสำรวจพื้นที่นะครับก็มีความสงสัยก็ไปไปถามนะครับเดี๋ยวท่านจะเกิดความสงสัยยังไงครับเดี๋ยวเรามาซักถามกับท่านผอ เอฟ ไอ โอ ตำบลพลเมืองนะครับครับท่านครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
ชี้แจงป้ายนี้หน่อยครับท่าน
ครับปกตินี่จากจากนี่เราสุโกกนี่แต่ไปหาบรรหาดนี่มันก็สองสามโลละ
ครับ
แต่จากบ้านผมไปเราสุโกกนี่ ก็ยี่สิบโลละนี่ว่าสิบเอ็ดกิโลนี่ครับมันมันใช่บ่ครับมันถูกต้องบ่
อ่า
อืม
แต่ก็มีป้ายหนึ่งอยู่บรรหาดนี่ไปจาก บรรหาดไปหาเราสุโกกเจ็ดกิโล ปกตินั่นอยู่ในหันมันสิบเกือบสิบเจ็ดสิบแปดกิโลละนี่ครับป้ายนี่มันเขียนผิดเด้อเด้ออีหยังผมสงสัยกะ
ครับ อืม ครับ
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผมแก้นะครับผู้ว่าผู้ใดไปทางไกลมากไกลนี่ก็โอ้
อ่า
มาแก่ป้ายเนี่ย
เราสะโกกสิบเจ็ดกิโล
มาแก้ไขป้ายนี่
สิบเอ็ดกิโลจังซี่ให้ให้แก้ไขเบิ่งแหน่ครับ
อืม
วัดเบิ่งใหม่นี่น้องมาเสี่ยวนี่โอเคมันก็ใกล้เคียงอยู่เก่านี่ใกล้เคียงอยู่
ครับ ครับ อืม
นี่ครับ
อ๋อที่ปล่อยปละละเลยบ่ได้เนาะ
นี่ปล่อยปลาได้เลยครับตรงนี้
ก็ต้องให้หน้าที่
อืม
ของกรมทางชนบทเด้นี่ครับ
ผู้มีกรมกรมทางชนบท
แม่นครับ
อืม
มาแก้ไขป้ายนะครับ ครับอันนี้ก็จากความคิดเห็นของชาวบ้านธรรมดาครับอันนั้นผอ
ครับ
เอฟ ไอ โอ ตำบล พลเมืองกับตำบลหนองบกครับพอดีมาเห็นป้ายก็เลยเกิดขอสงสัยเนาะระหว่างจุดยืนอยู่หมองนี่มันเป็นจุด พิกัดอยู่หมองใดครับ
นี่อยู่อยู่อยู่บนนุ่นหวางครับเรื่อยจากนุ่นหวางมาประมาณห้าร้อยเมตรครับสิไปหานุ่นกรุงนุ่นกรุงระหว่างระหว่างช่วงกลางนุ่นกรุง
อ๋อ เขาเอาสิไปนู่นโกงแล้วก็สิออกขามห้วยขามเซ่
ขาม
คำ
ไป
ขามเซ่ครับเซ่บกไปหา
เซ่
ขามเซ่บกไปหาบ้านหาดอีก
บรรหาด ครับไปบรรหาดไปจังทอน้ำมุ
อืม
จากบ้านหาดสมมติจากบ้านหาดไปไปเราเสื้อโกนี่จักโล
แซว ประมาณยี่สิบกิโลครับ
ยี่สิบแล้ว
แม่นครับ
แล้วจากนี้ไปสิบเอ็ดกิโลมันบ่แมน
นี่แหละครับนี่แหละเป็นข้อ
มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็น
สงสัยครับ
อืมเออ
ไปไม่ได้
แม่นครับ
โอ้เป็นไปไม่ได้มันอันทางหลวงชนบทต้องไปแก้ไขตัวนี้ใหม่
อ่าอ๋อมันเป็นแบบ
ต้องแก้ตัวหนังสือนี่
นี่นะครับ
นี้เนาะ
ใหม่ครับ
มันมีอยู่สองป้ายผมเห็นเห็นหลายครั้งแล้ว
อืม
ถ้าฉะนั้นจากจากแค่บ้านหาดไปเราเสือโกนมันก็ยี่สิบโลแล้วนะครับ
อืม
ทีนี้อยู่เลยบ้านหาดมาอีกตั้งหลายโล
สามสี่กิโล
เออสามสี่ห้ากิโลนั่นนะครับถ้าจะมาติดป้ายแค่สิบเอ็ดกิโลนี่มันไม่ใช่แล้วเออมันก็เกิดความสงสัยอันนี้ก็ฝากไว้ครับกับกรมทางหลวงชนบทนะครับให้พิจารณาด้วยนะครับ
อืม เป็นไปได้ไหมอืม อืม ครับครับ
ครับครับ
ก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม